มีโลครับตัวเนี้ยยาว ศอกหนึ่งพอดีนะครับเนี่ย ปลาช่อนไซส์นี้ครับผม กัดเป็นกบไฟนะครับตัวนี้สีเหลืองนะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้โห หมายเดียวเลย มันหลอกข้องแค่ฟังนั่นนี่วะ อุ้ย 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 อืม โดน
น่าจะบาดดังเสียบเลยแบบ เจ็บเลย
โอ้ยบูทขาดเลยเหรอน่าจะแรงเอาเรื่องเลย
เอาเอากล้องวิดีโอมาถ่ายด้วยถ่ายยัง
ถ่ายแล้วครับ
เขาวัดป่าเขาวัดป่าวัดว่าวนะครับวัดข้างถนน
ค่ะ
ถุงเท้ายังขาดอ่ะ
เข้าเนื้อว่า
เอาเนื้อไหม
อันตรายมากนะวัดแบบนี้ มันข้างทางด้วยนะต้องระวังนะครับ ดีไม่ไม่เข้าเท้าผมนะ ดีแล้วดีด้วยที่เป็นคนตกปลาด้วยกันนะ นะนะวัดปลาแบบ คือจริงๆมันผมผมเข้าใจแหละว่ามันมีโอกาสที่จะพลาด
มันบาดขาพ่อ
แต่การที่น้าวัดวัดขึ้นมาข้างทางอ่ะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยอันตรายมาก ดีไม่เข้าเท้าผมนะแต่รองเท้าผมว่าขาดไปเลย
ต้องตัดชอล์กดึงออกครับ
มันเข้าเท้าผมแหละเพราะว่ารู้สึกเจ็บ แต่ไม่เยอะ ขอโทษครับ ครับผมไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อ ในในกล้องขึ้นในกล้องขึ้น
ที่องครักษ์มีครับ
ครับผมครับ
เลือดซิบด้วยนะ
อืม
โอ้ยเต็มข้อเสียงดังเพี้ยครับ
เงย เงยกล้องขึ้นหาหน้าผม เงยกล้องขึ้นหาผม ครับอุบัติเหตุนะครับมันเกิดขึ้นได้นะก็คือ คือตะเกียผมขับรถ ผมขับรถผ่านน้าเขาตกปลาอยู่ข้างทางแต่บังเอิญว่าน้าเขาวัดปลาว่าวนะครับ วัดว่าวแล้วสายมันก็คือแบบ สายมันก็คือแบบ ตัวเบ็ดลอยพาดถนนมาเลยแล้วพอจังหวะนั้นก็คือผมขับรถผ่านมาพอดี โชคดีมากครับก็ถือว่าโชคดีตรงที่ตัวเบ็ดมันไม่เข้ามันไม่เข้าเท้านะครับก็คือแบบเนี้ย ดูสภาพรองเท้าครับ ดีไม่เข้าเนื้อดีตัวเบ็ดไม่ฝังผม <laughs> เดี๋ยวต้องไปหาซื้อรองเท้าบูทใหม่
ใช่ครับ ถ้าพลาดโดนคอนี่โอ้โห
โอ้โหถ้าพลาดโดนคอนี่คือแบบ อันตรายมากเลย เนี่ยดูบาดถึง บาดถึงถุงเท้าเลยครับ
เนี่ย ทะลุบูท
เนี่ยครับรองเท้าต้องโทษขอโทษที่ยกรองเท้าให้ดูนะ โอเค ยังไงก็ฝากนาๆด้วยนะครับเรื่องของการ การตกปลาข้างทางเนี่ยเราต้องระวังเป็นอย่างมากในเรื่องของการวัดเผื่อไว้ครับเผื่อไว้ว่าเวลาเรา เราวัดปลาพลาดเนี่ย มันมีโอกาสที่จะไปโดนคนคนอื่นที่เขาขับรถผ่าน เส้นทางมานะครับผม ถ้าทางที่ดีก็คือ เราควรที่จะไปยืนตีในที่ที่ ที่เวลาเราวัดปลาพลาดเนี่ย สายเบ็ดจะได้ไม่ไม่ข้ามถนนหรือว่าไปเกิดอันตรายกับคนสัญจรไปมานะครับผม โอเคยังไงก็ฝากด้วยครับถือว่าผมโชคดีไป ไปหาตีปลาต่อครับผม
เกียร์เนี่ย อุ้ย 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 โอ้โห หมายเดียวเลย ปลาช่อนนะครับผมไซส์สวยเลยครับไซส์ประมาณสี่ขีดนะครับผมเนี่ย อ้วนๆเลยครับปลาช่อน กัดเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับเป็นกบไฟนะครับตัวนี้ เหยื่อตัวเล็กๆนะครับใบหลิวดีดน้ำมีเสียงบ๊อบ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 นะครับคล้ายๆกับไวตันนะครับแต่ตัวนี้จะดังถี่กว่านิดนึงนะครับผม เสียงจะเบากว่าไวตันนะครับปลาช่อนนะครับผมไซส์นี้ กัดแล้วก็คือผมส่งให้ตอนแรกคิดว่ามันกัดไม่โดนนะครับลองวัดดูกล้องสะบัดไปไหนก็ไม่รู้ เหยื่อตัวนี้นะครับขนาดจะอยู่ที่ สามจุดสอง เซนนะครับน้ำหนัก ห้าจุดห้า กรัมตัวเบ็ดเป็นของ บี เค เค เบอร์หนึ่งนะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกบไฟนะครับเหยื่อตัวใหม่ของนานัทโคราชานะครับผม ปลาช่อนนะครับไซส์สวยๆ โอเคครับผมเดี๋ยวตามกันต่อกบไฟสุดยอดมากครับผม น้ำตื้นๆเลยอ่ะ มันหลอกข้องแค่ฟังนั่นนี่ว่า อุ้ย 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 เต็มปาก ตีไปไม่กี่ไม้นะครับทุกคนตอนแรกมันเหมือนมีอาการปลาดันตามนะครับแล้วผมก็ชะลอให้ครับลากช้าลงนะครับผมมันตามมาดูดตบ ผมก็ส่งให้เลยทีเนี้ย สายกำลังจะวิ่งนะครับสวนเลยครับผมไปช่อนไซส์นี้ไซส์พอๆกับตัวแรกเลยนะครับเนี่ย ไซส์ประมาณ สามสี่ ขีดนะครับกัดเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับเป็นกบไฟนะครับตัวนี้สีม่วงนะครับผม ผมไม่ได้ส่งนานนะเนี่ยเต็มปากทุกตัวครับถ้ากัดอะ เหยื่อมันตัวเล็กนะครับเนี่ย ไซส์สวยๆครับปลาช่อน โอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับกบไฟนะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับผมปลาช่อนไซส์นี้ สุดยอดมากครับผม แม่งคือสั้นนะวะ อุ้ย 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 อือ โดน ติดอะไรวะ ขึ้นมา โอ้ ใส่โลนะครับทุกคนตีไปไม่กี่ไม้นะครับตอนแรกผมตีไปประมาณสองสามไม้นะครับมันยังไม่กัดนะแล้วทีเนี้ย ผมก็ตีอีกมุมนึงนะครับทีนี้มันกัดลูกปลานะครับผมตีใส่ไม้เดียวเลยโดนเลย ใส่โลนะครับผม ปลาช่อนนะครับเนี่ย ใหญ่เอาเรื่องเลยทุกคนดูดิ โอ้โห มีโลครับตัวเนี้ยยาว ศอกหนึ่งพอดีนะครับเนี่ย ปลาช่อนไซส์นี้ครับผม กัดเป็นกบไฟนะครับตัวนี้สีเหลืองนะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่ายโคราชานะครับตอนแรกผมคิดว่าจะงัดไม่ขึ้นแล้วครับปั๊มแล้วปั๊มอีกนะครับนี่ งัดวัวตายควายล้มครับคันบอสนะครับ by บี พี โอ ครับผม สภาพหมายก็ตามนี้แล้วครับเนี่ย <coughs> เป็นของหลอดข้างทางนะครับผมอาศัยหาตี ตามช่องสูบน้ำนะครับตามพวกกอผักตบผักบุ้งนะครับผม ตีถูกจุดมันก็จะมีผลงานแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวตามกันต่อกบไฟนะครับเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับเป็นเหยื่อตัวใหม่ของนานัทนะครับผมสุดยอดมากครับ